ดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่พามาแกงกะทิฟักทอง นี่จ้า รวนหมูก่อนนะจ้าเนาะ รวนหมู รวนหมูสุกแล้ว ก็ผัดพริกนะจ้า ผัดพริกแกงเนาะ พริกแกงเฮาก็ซื้อมา เฮาก็เอามาตำ มาตำแล้วก็ปรุงเครื่องใหม่เนาะจ้า ปรุงเครื่องใส่ใบมะกรูด หัวข่านะจ้าเนาะ มันจะค่อยหอมนะจ้า นี่จ้า ผัดใส่กัน คลุกเคล้าใส่กันนะจ้าเนาะ หมู เนื้อหมูนะจ้า เนื้อหมูกับหมูสามชั้น ปนกันนะจ้าเนาะ ผัดให้เข้ากันกับพริกแกง เฮาผัดพริกแกงหอมๆ เนาะจ้า ผัดหอมๆ ผัดหอมดีแล้วเฮาก็คลุกใส่กันเลย คนใส่กัน อันนี้พอแล้วนะจ้า ปรุงเครื่องเด้อจ้าเด้อ ปรุงเครื่องก็คือเอาซีอิ๊วขาว ขาดบ่ได้ก็คือซีอิ๊วขาวนะจ้า มื้อนี้แกงหลายเติบนะจ้าเนาะ ฟักทองประมาณเกือบ 2 โลนะจ้า โลครึ่ง เกือบ 2 โล นี่น้ำปลา น้ำปลาก็น้ำมันหอย นี่จ้า ถ่ายคนเดียวนะจ้าเนาะ ขลุกขลักไปหน่อยนึง น้ำมันหอย น้ำตาลนะ น้ำตาลทรายใส่นะจ้าเนาะ น้ำตาลทรายใส่ พอประมาณนะจ้า ค่อยชิมเบิ่ง มักแบบใดรสใดก็ปรุงเอา อันนี้ชูรส คลุกเคล้าใส่กันนะจ้ะ ผัดใส่กันเลย มีน้ำตาล มีน้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวจ้า นี่แหละ ผัดใส่กัน นี่ โอ้ น่ากินนะจ้ะ สีสวย เพราะนั้นเขาก็เอา นี่ ฟักทอง ฟักทองหั่นแล้วนะจ้ะ หั่นแล้วล้างสะอาดแล้วเนาะ เก็บน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ล้างเรียบร้อย ใส่เลย แล้วก็คนคลุกเข้า เข้ากับพริกแกงจ้ะ เข้ากับเนื้อหมูกับพริกแกง แล้วเราก็เอากะทิเทลงนะจ้ะ กะทิอร่อยดี กะทิกล่อง แม่ใส่กะทิกล่องนะจ้ะ สะดวกสบายนะจ้ะ ใส่กะทิกล่อง เราบ่ต้องมาขูดบักพร้าวบ้านนอกเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ่มีบักพร้าวที่สีไว้เนาะ กะทิเทลงเนาะ เทลงก็เร่งไฟได้นะจ้ะ เร่งแก๊สได้เนาะ เร่งไฟเลย นี่ ต้องใช้เวลานะจ้ะ ฟักทองนี่มันสุกยากนะจ้ะเนาะ เราก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยนึง จ้า ก็ได้เอาน้ำสะอาด น้ำกินเฮานี่แหละจ้า มาหยอดเนาะ ให้มันท่วมพอดีพองามเนาะจ้าเนาะ บ่พอกะทิเฮาก็เอาลงอีกได้เนาะจ้า กะทิอะ ดัดแปลงได้เนาะจ้า น้ำมันน้อยเฮาก็เอาน้ำกินเนาะจ้า น้ำสะอาดมาใส่เนาะ มาใส่ท่วมพอดีเนาะจ้า ส่ำนี้แหละ นี่จ้า มันสิออกมาแบบนี้เนาะ นี่ ส่ำนี้ แล้วก็ปล่อยให้เดือดเนาะจ้าเนาะ ทิ้งไว้ให้เดือดจนฟักทองสิสุกพุ้นละเนาะจ้า โอ้ กำลังเดือดเนาะจ้าเนาะ กำลังเดือดดีเนาะ โอ้ย ฟักทองก็สิมันดีเนาะจ้าเนาะ เนื้อละเอียด โอ้ย สวยงามมาก เป็นตาแซ่บเนาะจ้าเนาะ แกงกะทิ แกงกะทิฟักทองใส่หมู นี่จ้า พอเอาแล้วเนาะจ้าเนาะ นี่สุกแล้วเนาะจ้า ส่ำนี้ล่ะ อย่าให้เละเกินไปเนาะจ้า สุกกินได้แล้ว อันนี้ก่อนเฮาสิยกลงนะจ้า ก่อนเฮาสิตักใส่หม้อยกลง เฮาก็เอาโหระพานะจ้า นี่โหระพาแม่เด็ดไว้ล้างไว้แล้วเนาะจ้าเนาะ เทลงใส่เลยจ้ะ นี่ โหระพาใส่ นี่จ้า แกงกะทิฟักทองเราก็เสร็จแล้วจ้า สุกแล้วนะคะ นี่น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ฟักทองก็เนื้อแน่นเนื้อเหลืองดีนะจ๊ะ นี่จ้า ฟักทองเราก็สุกแล้ว ปิดแก๊สได้นะจ๊ะเนาะ ปิดแก๊สเลยทีนี้ ตักใส่หม้อเลยนะจ๊ะเนาะ นี่ตักใส่หม้อเลย นี่ โอ้ น่าแซ่บเนาะจ๊ะเนาะ ใส่กะทิเข้มข้น ว้า ว้า จ้ะ โอ้ย น่าแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้จ้ะเด้อ เฮ็ดนำแม่เด้อ เฮ็ดขายก็ได้เนาะจ้า เฮ็ดกินก็ได้ แกงง่ายๆ เฮ็ดแบบแม่เฮ็ดนี่ล่ะจ้า ทำคลิปให้เบิ่งหลายคลิปแล้วนะจ้าเนาะ แกงกะทิฟักทองเนี่ย เพราะว่าแม่ขายประจำนะจ้า จ้า ส่ำนี้นะจ้าเนาะ เพื่อนๆ จ้า เข้ามาชมคลิปแม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ